สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Minegamer dot T V นะครับ อ่า คลิปที่แล้วผม เล่นนะ Craft Fighters ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดกันมั่งนะครับ โอเค refresh สักหน่อย ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปใน Google ฮะ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย โหลดทำไมเล่นไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ มีวิธีวิธีหนึ่งฮะ เนี่ย เราเดี๋ยวผมจะให้ description ไว้ข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็ต้องรอนะครับ คือ คือตอนนี้ฮะ ผมกำลังอัปโหลดคลิปนี้อยู่ครับ คลิปที่ผม คลิปที่แล้วนะครับ คือ คือตอนนี้มันยังอัปโหลดไม่เสร็จครับ ผมก็เลยถ่ายแม่งสองคลิปรวดเลยนะครับ คลิปนี้คือคลิปที่ผมสอนเล่นนะครับกำลังอัปโหลดอยู่ อันนี้คือนะผมกำลังจะสอนดาวน์โหลดนะครับ พอคุณผู้ชมเข้ามาใช่ไหมครับ คุณนะฮะ มันจะมี description ตรงนี้ใช่ไหมไปที่ดาวน์โหลดฮะ โอเคฮะ อืม เนี่ยฮะ ดาวน์โหลดครับ Fighter Windows นะครับ แล้วก็นี่ ถ้าคุณอยากจะ ถ้าคุณใช้เครื่อง Mac นะครับ เครื่อง Mac นะครับ ต้องดาวน์เอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณเล่นเครื่อง Mac นะครับ คุณต้องดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ฮะ คุณต้องคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเครื่อง Mac อะแต่ถ้าคุณเล่น Windows ปกตินะครับ คุณต้อง ดาวน์โหลดอันนี้ครับ ไม่งั้นคุณจะเล่น Craft Fighter ไม่ได้ครับ ก็เลยแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดอันนี้นะครับ แล้วต่อไปแล้วก็ดาวน์โหลด Craft Fighter ฮะ การดาวน์โหลดอันนี้นะฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะ โหลดตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมโหลดไปแล้วนะครับ โหลดมันก็จะขึ้นให้ติดตั้งนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็ มาดาวน์โหลด Craft Fighter นะครับ Windows นะครับ เรากดไป รอสักครู่นะครับ
ขอแสดงความยินดี คุณได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลโปรโมชั่นพิเศษของเรา
โอเคนะครับ รีบเพจไปนะครับ เนี่ยฮะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คือเกมนี้นะฮะ เวลาเราจะเล่นนะครับ มันไม่ต้องติดตั้งฮะ เมื่อเราดาวน์โหลดได้มาใช่ไหมครับ โอ้ ช่างมันนะครับ คือมันจะเป็นไฟล์ WinRAR ครับ พอมีไฟล์ WinRAR ใช่ไหมฮะ มันจะมีตัวหนึ่งให้เรา run ครับ พอเรา run เสร็จมันก็จะได้ตัวเกมมาฮะ คือมันก็คือตัวเกมนะคะ คือเราไม่ต้อง install install อะไรทั้งนั้นแหละฮะ คือเปิดมาก็เล่นได้เลย แล้วให้คุณนะครับ ลากไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ อี เอ็กซ์ พี นั่นนะฮะ มันลากมันไว้นะครับ มาไว้ในเดสก์ท็อปนะครับ มันก็จะกดเข้าเล่นได้ง่าย อย่างง่ายดายเลยฮะนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะขึ้นให้แบบขึ้นตึ๊ดๆๆๆให้มัน run นะฮะ แต่นี้เราก็ run ถ้าแล้วมันอยู่ในเดสก์ท็อปนะครับ มันก็จะขึ้นตัวเกมมาเห็นไหมฮะ Cubic Game นะฮะ Craft Studio นะฮะ นี่ครับ เล่นได้เลยนะครับ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ